สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแต๊กอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้แต๊กก็มีเมนูพิเศษมาแนะนำอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะก็เข้าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ทุกคนรอคอยค่ะ วันนี้เราก็จะมี Christmas Layer Cake มาแนะนำค่ะสำหรับตัวเนื้อเค้กนะคะ เราจะเป็นเค้กวานิลาสลับกับรสสตรอเบอรี่ค่ะ ซึ่งจะเป็นสีขาวสลับกับสีชมพูค่ะ สวยงามนะคะ ส่วนด้านนอกค่ะ เราจะตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ พร้อมทั้งตุ๊กตาน้ำตาลค่ะ ตามธีมคริสต์มาสนะคะ มีทั้งซานตาคลอส กวางเรนเดียร์นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่าใส่อะไรบ้างค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของ Christmas Layer Cake นะคะ มีตามนี้ค่ะ อย่างแรกคือแป้งเค้กค่ะ เนยจืด เนยจืดอันนี้นะคะ เราตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆค่ะ ทิ้งไว้นอกตู้เย็นให้เนยคลายตัวนะคะ ไข่ไก่ วิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมเราใช้เป็นวิปปิ้งครีมรสหวานนะคะ เพื่อสำหรับตกแต่งเค้กค่ะ เกลือป่น ผงฟู แล้วก็ที่เห็นเป็นตุ๊กตานี่นะคะ เราทำมาจากน้ำตาลฟองดองค่ะ ซึ่งเราจะมาใช้ตกแต่งด้านหน้าของเค้กค่ะ และส่วนผสมที่สำคัญอีก2อย่างนะคะ ก็คือน้ำตาลไอซิ่งมิตรผลค่ะ และน้ำเชื่อมแต่งกลิ่นมิตเต้ กลิ่นวานิลา และกลิ่นสตรอเบอรี่ขวดนี้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ Christmas Layer Cake กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำทุกอย่างนะคะ เราต้องเซต warm เตาก่อนนะคะ อุณหภูมิที่เราจะใช้วันนี้ค่ะ ก็คือ 175 องศาเซลเซียสค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ พอเราเซตเตา warm ไว้เรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำเค้กกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องร่อนแป้งเค้กนะคะ ผงฟู แล้วก็เกลือป่นนะคะ ร่อนทุกอย่างรวมกันค่ะ การที่เราร่อนพวกส่วนผสมของของแห้งนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เนื้อเค้กของเรานะคะ เบาฟูนะคะ ในสูตรนี้เราจะร่อน2รอบด้วยกันค่ะ พอเราร่อนไปนะคะ เราก็จะเห็นว่าเวลาพวกของที่เป็นผงเป็นของแห้งนะคะ พอโดนความชื้นของอากาศนะคะ มันก็จะเกาะตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ อันนี้รอบที่1ผ่านไป ร่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราร่อนครั้งที่2นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวที่เป็นแป้งเป็นก้อนๆนะคะ น้อยลงนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพักส่วนผสมของของแห้งอันนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะ เราร่อนส่วนผสมของของแห้งพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะตีเนยค่ะ เนยที่เราเตรียมไว้เนี่ยเป็นเนยจืดนะคะ ซึ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ เพื่อความสะดวกในการตีนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ให้เนยคลายตัวนะคะ จะได้ตีง่ายขึ้น ใส่เนยทั้งหมดนะคะ ลงไปในเครื่องตีค่ะ เราจะตีเริ่มจากความเร็วต่ำนะคะ แล้วค่อยเพิ่มไปความเร็วกลาง ดูลักษณะสังเกตเนยนะคะ ให้สีค่อนข้างจะอ่อนลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นฟูนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเนยที่เราตีได้ที่แล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าสีของเนยจะอ่อนลงนะคะ แล้วเนื้อผิวของเนยค่ะ มันจะดูเนียนขึ้นนะคะ อันนี้คือแปลว่าได้แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตีเนยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเปิดที่ความเร็วต่ำค่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นน้ำตาลไอซิ่งมันเป็นผงนะคะ ถ้าเราเปิดความเร็วสูงไปเลยเนี่ยก็จะฟุ้งนะคะ เราจะเปิดความเร็วต่ำแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แตกเลือกใช้น้ำตาลไอซิ่งมิตรผลค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลไอซิ่งเกรดพรีเมียมนะคะ ผลิตจากน้ำตาลทรายคุณภาพดีค่ะ ไม่ผ่านสารฟอกขาวนะคะ แต่ว่าสีของน้ำตาลไอซิ่งอะค่ะ ก็ยังเป็นสีที่ดูขาวสะอาดน่ากินอยู่นะคะ รวมทั้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนด้วย ละลายง่ายนะคะ ทำให้เค้กของเราค่ะ เบาแล้วก็ฟูน่าทานมากเลยค่ะ หลังจากที่เราตีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ กับเนยเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือจะมีลักษณะเนียนนะคะ แล้วก็สีก็คือจะดูขาวนวลนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใส่ไข่ไก่นะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละฟอง แล้วก็เปิดความเร็วต่ำพักเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ปาดรอบๆของโถตีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ตัวส่วนผสมของของแห้งนะคะ ซึ่งก็คือมีแป้งเค้ก มีผงฟู แล้วก็มีเกลือนะคะ ใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่และก็เนยค่ะ เราค่อยๆกระตุกเครื่องนะคะ เพราะว่าเราจะไม่อยากให้ของแห้งฟุ้งนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะของแป้งเค้กนะคะ ซึ่งตีเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีหน้าตาเนียนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตามที่เราบอกว่าวันนี้เราจะทำเค้กที่เป็น layer นะคะ 2 สีสลับกัน ก็คือรสวานิลากับรสสตรอเบอรี่นะคะ เราจะแบ่งตัวแป้งเค้กค่ะ ออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกันค่ะ อันนี้ต้องพยายามแบ่งให้เท่ากันนิดนึงนะคะ ค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้น้ำเชื่อมแต่งกลิ่นมิตเต้นะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ ปริมาณที่เราจะใช้ค่ะคือ 50 ml นะคะ เราสามารถใช้ฝาตวงนี้ได้นะคะ 2 ฝา ซึ่งน้ำเชื่อมมิตเต้นะคะ นอกจากจะให้กลิ่นหอมอร่อยแล้วนะคะ ก็ยังให้สีที่สวยงามด้วย ทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ สำหรับอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ซึ่งกลิ่นวานิลานี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำเชื่อมแต่งกลิ่นมิตเต้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นกลิ่นวานิลานะคะ ซึ่งอีกหนึ่งข้อดีของน้ำเชื่อมแต่งกลิ่นมิตเต้ค่ะ ก็คือเก็บไว้ได้นานค่ะ ไม่ตกผลึกเป็นเกล็ดด้วย และทำให้รสชาติของเค้กนะคะ หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เราก็คือใช้ ปริมาตรเท่าเดิมนะคะ ก็คือ 50 ml โอเคค่ะ หลังจากเราใส่ตัวน้ำเชื่อมลงไปแล้ว เราก็จะตะล่อมค่ะ แป้งเค้ก กับน้ำเชื่อมให้เข้ากันค่ะ อันนี้ต้องตะล่อมแบบเบามือนะคะ เข้ากันแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะคนตัวกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็จะมาเตรียมแบ่งตัว เนื้อเค้กนะคะ ลงใส่พิมพ์ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเข้าเตาอบกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตัวแป้งเค้กเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนเตรียมแบ่งใส่พิมพ์อบค่ะ พิมพ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นพิมพ์เส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 นิ้วค่ะ ด้านล่างค่ะ เราจะรองด้วยกระดาษรองอบนะคะ ตัดเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงข้างๆค่ะ เราไม่ต้องทาเนยเพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็คือว่า เอาส่วนผสมของเค้กใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามที่เราบอกนะคะว่าของเราเป็น layer cake นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันค่ะ เป็นสีชมพู 2 ชั้น แล้วก็สีวานิลา 2 ชั้นนะคะ ก็คือจะแบ่ง สีชมพูก่อนค่ะ พยายามแบ่งให้เท่าๆกันนะคะในแต่ละพิมพ์ ค่ะหลังจากที่เราแบ่งเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คือจะมีเค้กทั้งหมด 4 พิมพ์ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบกันเลยนะคะ อุณหภูมิที่เราใช้ค่ะก็คือ 175 องศาเซลเซียสค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ เวลาที่ใช้อบนะคะ ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ ค่ะระหว่างที่เรารอขนมเค้กของเราอบอยู่ในเตาอบนะคะ เราก็จะมาเตรียมตีวิปปิ้งครีมค่ะ ซึ่งเป็นตัวแต่งหน้าของเค้กของเรานะคะ วิธีการค่ะก็คือเราจะตีวิปปิ้งครีมบนถาดน้ำแข็งแบบนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยให้วิปปิ้งครีมค่ะเซตตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นฟูได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เราจะใช้ความเร็วต่ำนะคะ เริ่มจากความเร็วต่ำแล้วก็ค่อยเพิ่มเป็นความเร็วกลางนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นวิปปิ้งครีมนะคะที่เราตีได้ที่แล้วนะคะ จะสังเกตว่าเวลาเราดึงตัวที่ตีขึ้นมาค่ะ มันจะตั้งยอดประมาณนี้ ถือว่าได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราพักไว้แต่ว่าแช่ทิ้งไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ รอให้เค้กของเราสุกเรียบร้อยแล้วค่อยมาแต่งหน้ากันค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือหน้าตาของเค้กนะคะที่อบสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะที่เราอบนะคะ อบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียสค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างนะคะ วิธีการที่เราจะเช็คว่าเค้กของเราสุกหรือเปล่านะคะ เราสามารถเอาไม้ปลายแหลมค่ะ จิ้มลงไปตรงกลางเค้ก ถ้าดึงขึ้นมาแล้วไม่มีเศษเค้กที่เป็นนิ่มๆติดอยู่ก็แปลว่าเค้กสุกดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอเราเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ เราจะใช้มีดปลายแหลมนะคะแซะโดยรอบของพิมพ์ค่ะ พยายามอย่าให้เฉือนโดนเนื้อเค้กนะคะ เราจะได้ตัวเค้กออกมาที่ขอบสวยงาม หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ ตะแกรงพักเค้กนะคะ 2 อัน ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำค่ะ คว่ำออกมาอย่าลืมลอกตัวกระดาษรองอบที่ก่อนอบเราใส่ลงไปด้วยนะคะ คว่ำเค้กกลับ แล้วก็เราจะใช้มีดเลื่อยค่ะเลื่อยด้านบนของเค้กออกนะคะที่เราต้องเลื่อยออกเพราะว่า 1 สีจะไม่ค่อยสวยนะคะแล้วก็ 2 เราอยากได้ระนาบเค้กที่เป็น ขนานกับพื้นนะคะเพื่อเวลาเราไปประกอบแล้วเนี่ยเค้กจะได้ไม่หนุ่ยขึ้นมาด้านบนนะคะ อันนี้คือเค้กทั้งหมดนะคะที่เราอบเรียบร้อยแล้วแกะออกจากพิมพ์แล้วปาดด้านบนของเค้กออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักเค้กทั้งหมดค่ะให้เย็นนะคะ ให้เย็นสนิทดีเพราะว่าตัวหน้าของเราจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะซึ่งวิปปิ้งครีมจะไม่ชอบความร้อนเลยถ้าเค้กเรายังร้อนอยู่แล้วแต่งหน้าเนี่ยตัววิปปิ้งครีมจะละลายค่ะแล้วเค้กจะไม่สวยอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพักเค้กให้เย็นดีก่อนแล้วมาแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราพักเค้กไว้ให้เย็นดีแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะอันนี้ก็คือวิปปิ้งครีมที่เมื่อสักครู่นี้เราเตรียมตีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่ตรงระหว่างชั้นของเค้กค่ะแต่ละชั้น พยายามปาดให้ ความหนาของครีมนะคะเท่าๆกันค่ะ สลับสีนะคะก็คือเป็นสีวานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่สลับกันค่ะ อันนี้ถ้าใครชอบตัวครีมหนาๆนะคะก็สามารถเพิ่มความ ปริมาณของครีมลงไปได้ค่ะบนเนื้อเค้ก ค่ะหลังจากที่เราซ้อนเค้กแต่ละชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สลับกับครีมค่ะเราก็จะปาดครีมโดยรอบของตัวเค้กทั้งหมดเลยนะคะเพื่อให้เค้กข้างนอกเราดูเป็นสีขาวสวยงามนะคะพอหั่นเข้ามาด้านในก็จะเจอเค้กสลับชั้นเป็นหลายๆสีค่ะเดี๋ยวเราปาดทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปัดครีมรอบตัวเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ เราจะมาบีบตกแต่งตรงด้านขอบนะคะที่ดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะวันนี้ตักใช้หัวบีบเป็นหัวทรงกลมค่ะ เบอร์ 10นะคะแต่อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนค่ะว่าจะชอบลายแบบไหนนะคะใช้ได้หมด อันนี้เวลาบีบพยายามให้ตัว ไซส์ของเม็ดเท่าๆกันนะคะ ก็คืออยู่ที่น้ำหนักมือของเรา หลังจากวิปปิ้งครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งค่ะ สำหรับตัวตกแต่งพวกนี้นะคะ เป็นตัวที่ทำมาจากน้ำตาลปั้นค่ะ ซึ่งจะปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จะปั้นเป็นซานตาคลอส เป็นกวางเรนเดียร์ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Christmas Layer Cake ค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมค่ะ หากใครที่ชื่นชอบนะคะ สูตรขนมที่ทำจากน้ำตาลไอซิ่งมิตรผลนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมแต่งกลิ่นมิตเต้นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ค่ะที่ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของทางมิตรผลนะคะสำหรับอัตราส่วนของตัว Christmas Layer Cake ค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ Merry Christmas ค่ะ